ยาน้ำมันกวางลงซ้ายสูดดมทาบางตามคอด้านหน้าอกหยดเดียวสดชื่นครับ เติมเงินมือถือเจ๊ตู้บุญเติมวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วย10 บาทรุ่นรับจักรยานยนต์ฮอนด้าทางประวัติคู่นี้เชิญครับ
เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศมวย รอบเวเบอร์ตาตุ๊กแกนะครับเต็งหนึ่งศิษย์เจสายรุ้งชื่อจริงว่าวุฒิโสภากรไปพบอาจารย์วานแล้วก็คุณประสิทธิ์เชิญครับ
เอาละครับที่แม่ดาร์บี้ภาคกลางคุณประสิทธิ์นครสวรรค์กับสระบุรีนะครับเพราะนั้นก็บ้านใกล้เรือนเคียงสูงยาวกันเยอะเลยทีเดียวครับทั้ง ฝ่ายแดงเนี่ยเต็งหนึ่ง เคยเจอกันมาแล้วนะแต่ว่าวันนี้มันมีความหมายเหลือเกิน
ไอรุง มามืดตัวประกอบของมวยรอบเวเบอร์ตาตุ๊กแกครั้งที่เสียตั้งนัดที่2พลิกชนะคะแนนคมเพชรเล็กลูกพระบาทเนี่ยครับ แล้วก็นัดที่3ครับชนะน็อกยก2ซุปเปอร์แชมป์น้ำดื่มปิ่นทิพย์โคราช
โอ้โห
ตัดเชือกที่สุกโตครับนั่นคือเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของคมเพชรเล็กลูกพระบาท
ครับ แต่วันนี้อะไรก็ไม่แน่แล้วนะครับเพราะว่าชนะนี่เป็นแชมป์และหยิบสดๆ5กรรมการผู้ชี้ขาดคุณธันวุฒิรังรองอนุสรณ์กรรมการยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬานะครับแล้วก็ของกกท.ด้วยนะครับ2 ปีซ้อนดูมาดของเขาโอ้โหลงเรียบร้อยแล้วยิงซ้ายคุณประสิทธิ์บอกเอาไว้ว่าอย่ากระพริบตาไปเท่าไหร่8 9เอามาได้อีกเอาดูกันยาวๆลงซ้ายทีนึง โอ้โหแฟนๆกรี๊ด จะรอดหรือไม่รอดเอาตอนนี้ตั้งตัวได้แล้ว คมเพชรเล็กจะประคองตัวรอดไหมแดงหนึ่งยิงซ้าย แทงเข่า เอาละครับโอ้โหเปิดมานี่คุณประสิทธิ์รับไม้ต่อไป
โอ้โหเนี่ยครับมาด้วยความมุ่งมั่นเลยครับเต็งหนึ่ง นี่ต้องการปิดเกมเร็วเลยครับต้องการทำสถิติ ชนะน็อกอีกครั้งนึงครับเต็งหนึ่งศิษย์เจสายรุ้งครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อ เครื่องยนต์บินเซนฮิโนต้ารุ่นใหม่ EAZ นะครับสีส้มดำครับเครื่องยนต์การเกษตรต้องฮิโนต้ารับประกันโดยเสียโอรานครับคู่แรกนี่รับไปแล้วนะครับทางด้านของนนทชัย
ครับ
น็อกภายใน3ยกครับ
และนี่เหมือนกันเบเบอร์ตาตุ๊กแกก็มอบให้นะครับถ้าน็อกในอีก10,000 บาทนะครับฝ่ายแดงเต็งหนึ่งศิษย์เจสายรุ้งนะครับ นักมวยจากปากน้ำโพนครสวรรค์น้ำเงินคมเพชรเล็กลูกพระบาทจากอำเภอพระพุทธบาทสระบุรีโดนนับยาวๆไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้คมเพชรเล็กต้องปล้ำตีและตีอย่าอยู่ห่างตัวเอามาตีได้ตีได้แล้วอ้าว ประคองไว้ครับ โอ้ย ขาตั้งสู้แล้วเบียดกัน เต็งหนึ่งก็ต้องล็อกเอาเช่นเดียวกันแล้วครับโอ้ยตีมา นี่ แฟนๆกรีดกราดยังไม่ทันตั้งตัวสิเมื่อกี้นี้โดนตูมไปเลย
นั่นแหละครับต้อง ระวังดีๆกับทางด้านของ คมเพชรเล็กพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าหมัดของเต็งหนึ่งนั้นสั่งได้วันนี้คุณมานพศรีพึ่งครับนายกอบจนครสวรรค์ครับ ส่งกองเชียร์มาเลยครับสิงโตมาเชิดครับภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ
มาไกลมาไกล สะใจกองเชียร์หน่อยโอ้โหนี่เด็กปากน้ำโพเจอเด็กสระลี เลี้ยวขวาหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าทำยังไงนะครับตอนนี้ติดตีอย่างเดียวแล้วตีอย่างเดียวระยะทางที่เหลือ นี่เพียงแค่ยกที่2เท่านั้น
นั่นแหละครับได้กันคนละอย่างดีคนละแบบอ้าวซ้าย นี่แหละครับหมัดซ้ายมาแล้วเปรี้ยงเปรี้ยงโอ้ย นอกกับในแข้งกับเข่าเนี่ยครับเข่ากับหมัดแรกแล้วครับอาจารย์
โอ้โหโอ้โห ปัญหาสำคัญก็คือหัวใจนะครับของเพชรเล็ก วันนี้ ใจต้อง 100% นะครับ ระหว่าง 250,000 กับ 500,000 บาทนี่โอ้โหมันต่างกันครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็ศักดิ์ศรีเป็นเรื่องสำคัญ
นั่นแหละครับ เต็มร้อยเต็มถังเต็มสูบด้วยกันทั้งคู่เนี่ยครับต่อยหมัดตัดลำตัวเต็งหนึ่ง พยายามจะเน้นที่หมัดเข่าแทงยัดเข้าไปต้องเปิดเกมสู้ทุกรูปแบบครับ
ถ้ายืนกันระยะยาวได้นี่ก็ ต้องบอกว่าเต็งหนึ่งเหนื่อยแล้วครับ มาตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่กลัวแล้วอ่ะไม่มีอะไรจะเสียคมเพชรเล็กโอ้ยเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยมาเอาตี ตี อีกทีไหมอีกทีอ้าวละโอ้โห อ้าวยุ่งเหมือนกันนะคุณประสิทธิ์
เอาละครับในช่วงท้ายๆคมเพชรเล็กคล้องได้แล้วเดี๋ยวกลับมาตามต่อเกมยาวหรือไม่น่าสน
ปี ศึกเจ้ามวยไทยครับสนับสนุนโดยดีแท็กโฟนโจยฟิตจากดีแท็กสเปคสูงกว่าราคาเบาๆติดตามชมยกต่อไปครับ
เอาละครับก่อนที่จะชมยกต่อไปวันดาบแปงออกศึกนะครับคืนนี้แหละครับคืนนี้ที่เวทีมวยชั่วคราว ที่ทำการอบต.โนนขวางตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับดาบแปงกองปราบจัดรายการนัดใหญ่ครับมวยดังๆครับข้าง ไปดูยอดพนมรุ้งกับวินัยเล็กดีเซลเล็กกับขวัญชัยยิ้มสยามกับตวนเป๋ดาบเทวดากับเพชรยโส ไปติดตามกันได้ครับแล้วก็จ่าแป๊ะแสงมรกตนะครับจ่าสิบเอกวัชรินทร์เงินชูกฤษขอเชิญนักเรียนใน10ทหารบกรุ่น 5/15 101 1,001พบปะสังสรรค์ในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนครับ ที่บ้านไร่สมเกียรติโฮมสเตย์ครับบ้านไร่สมเกียรติโฮมสเตย์ตำบลหนองเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีไปบนเวทีครับ
มายก3มาลุ้นคะแนนคืนคมเพชรเล็กน้ำเงิน ชิงมวยรอบคุกเทนกรุ๊ป เวเบอร์นะครับเวเบอร์ตราตุ๊กแกครับเวเบอร์ตราตุ๊กแกไม่ใช่ฟุก เวเบอร์ นี่
มาแล้วครับจะคว้าได้หรือไม่ได้ คมเพชรเล็กพลาดไปโดนนับแล้วครับ
มา ต้อง ไปถูกนับไปโอ้โหนี่นะครับเวเบอร์เหนียวเหนียวเหนียวอย่างนี้ โอ้โหเอาหมัดอีกแล้ว ยกสองทำท่าโดนเข่าอ่อนเหมือนกัน
เอาละครับ กาดสูงแล้วก็เดินคว้าได้เจ้าของส่วนสูง185 เซนติเมตรครับ คมเพชรเล็กลูกพระบาทนักชกวัย20 ปีจากพระพุทธบาทสระบุรีอ้าว เขาดุดันมากรอบนี้นี่แพ้กับเต็งหนึ่งแค่เพียงไฟเดียวเท่านั้นครับ
โอ้ย โอ้โห วันนี้มาแก้เข่าได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ของเต็งหนึ่ง ได้นับยกหนึ่งได้2แต้มยกสอง คุมได้ยกนี้มาดูยกสามนะครับ
โอ้โหมาหมดเลยครับด้านล่างกิมอยู่เลิกชัยครับเคยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแก่นศักดิ์สอพลจิตนะครับยอดมวย2 พ.ศ.อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อขุนสยามปิ่นสินชัยมาหมดเลยครับเอาเลยครับหมัดซ้ายศอกซ้าย
โอ้โห แต่ต้องยอมรับนะครับ เหนียวจริงๆนะครับ เหมือนกับเวเบอร์ตราตุ๊กแกจริงๆน้ำเงินโดนเยอะนะครับโดนหมัด ในก็ยังตีไม่ชัดนะครับ ท้อไม่ได้เลยนะครับน้ำเงิน
โอ้โหเนี่ยครับ ไม่กล้าที่จะผีผามแล้วครับทางด้านคมเพชรเล็กเอาเตะขวาหลุดแล้วก็เนี่ยครับเจอรัดล่าง บนเวทีครับบนเวทีคู่นี้ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์แยกออกมา ยิ่งช้านี่ ความกดดันก็จะตกอยู่กับทางด้านของคมเพชรเล็กเลยครับ ตั้งเข้าไปโอ้กึ่งหมัดกึ่งศอก โอ้ยแข้งซ้ายตามครับ โอ้ แล้วก็ดูครับวงในรัดล่างหมุนออกมา หมดยกที่
สิบที่ราชดำเนินนะครับมาดูว่าซุปเปอร์แบงก์กับทักษิณเล็กแสงมณีกับธนนชัยพระจันทร์ฉายกับลูกนิมิตโจโจ้กับปากกาเหล็กเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกรายการครับศึกวันซินบีมวยไทยต้านภัยยาเสพติดคืนนี้แหละครับที่เวทีมวยชั่วคราวโรงยิมซินบีมวยไทยตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตไปดูมังกรเพชรกับทางด้านของมนขาว แล้วก็เทพนครดวลกับหานศึก ไปที่บนเวทีครับ เดินทางมาถึงยกที่4เต็งหนึ่งโอ้ยดูครับหมัดแล้วก็
ยอมเลยนะครับ ยอมเลยอ่ะ คมเพชรเล็ก โอ้โหเวเบอร์ตราตุ๊กแกต้องยอมรับแกร่งทั่วแผ่นจริงๆ
โอ้เนี่ยครับต้องบอกว่าวันนี้วางแผนได้เฉียบขาดมากครับทางด้านของเต็งหนึ่ง โจมตีตั้งแต่ยกแรกแล้วหลังจากนั้นครับสู้เข่า เนี่ยครับผ่านครึ่งทางมาแล้วครับ ตอนนี้เลือกครับ แข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายของเพชรเล็ก จะคว้าตีได้หรือไม่ได้กับเวลาที่เหลืออยู่
มวยนี่พอมีหมัดแล้วอันตรายจริงๆนะครับอันตรายมากเลย
ขยับรอขยับคูเลยครับทางด้านของเต็งหนึ่ง อยู่ในความดูแลของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ นายใหญ่แคมเดชรัตน์มัด
ทำท่าจะยอมแล้วนะครับกรรมการมองแล้วทันวุฒิมองแล้วนะครับ มองแล้ว มองอาการของทางคมเพชรเล็กแล้วนะครับ
แล้วก็ให้โอกาสทางด้านคมเพชรเล็กอีกเครื่องหนึ่งแล้วครับ เต็งหนึ่งก็ไม่เร่งแล้วนะครับไม่เร่งตัวเองแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
ยอมจริงๆวันนี้ มากกว่าวันนั้นเยอะเลยและเป็นวันชิงของเวเบอร์ตราตุ๊กแกด้วยนะครับ แต่ว่าหัวใจยังต้องยอมรับ วันนี้ทั้งเสียป้อ แล้วก็
สจใหญ่
เสียใหญ่สจใหญ่ก็มาเสียห้าอยู่ดูอยู่ที่บ้านมาทั้งทีมมางั้นเถอะลูกชายของเฮียน้อยนะครับวุฒิโสภากร
ทายาทแล้วครับทายาทของค่ายมวยลูกพระบาทกรรมการยุติการชกแล้วก็ จับเลยนะครับ จับทางด้านคมเพชรเล็กลูกพระบาทครับให้น็อกให้กับทางด้านของเต็งหนึ่งไปในยกที่4ครับ เต็งหนึ่งทำสถิติชนะน็อกอีกไฟหนึ่งแล้วนะครับ ต้องบอกว่า คว้าแชมป์โดยไม่เสียสถิติให้ใครเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยครับในมวยรอบเวเบอร์ตาตุ๊กแกครั้งนี้ครับ
ต้องยอมสู้สู้สู้นี่นะครับตอนได้รับ หมัดไหนนะครับมาดูหมัด ปังเข้าไปนี่หมัดนี้เลยครับกระโดงคางเลย ปังเข้าไปกระโดงคาง คว่ำหงายท้องเลยนะครับ
เต็มขมับครับนี่เป็นภาพช้าๆประมวลผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาครับ แล้วก็นี่สู้ในครับ ปั้งเอาไปหมัดซ้าย ศอกซ้ายไม่โดนครับ หยิบเนี่ยครับหมัดนี่แหวกการเลยครับแล้วก็ต้องมาหนักแรงมากครับ นี่เป็นอีกช็อตหนึ่งครับ โอ้โห